เอาละครับ สวัสดีทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เรามาอยู่ในเกม Romero Aftermath นะฮะ เป็นเกม Survival ที่น่าจะอ้างอิงมาจากภาคไอ Infestation นะนะ แต่วันนี้เราไปเริ่มเพลย์เกมมันเลยดีกว่า เดี๋ยวเราจะเลือกห้องคนน้อยๆก่อนนะ เพื่อลดความเสี่ยงการตาย เอ่อห้องนี้ดีกว่าสามคน จอยจะมาเป็นซีรีส์เลยนะฮะ Romero Aftermath The Series ภาคหนึ่ง ขอเริ่มต้นณวันนี้ <laughs> ผมก็เคยเล่นไอ้นี่มานิดนึงแล้วล่ะ ไอ้อะไรนะ Infestation Thailand เป็นเกมที่สนุกเลยทีเดียวนะ มันผมเรียกว่าเป็น running simulator ไม่ใช่วิ่งหนีผีนะ วิ่งหนีคนเราเองนี่แหละ วิ่งหนีไอ้ผู้เล่นด้วยกันเองนะมันไล่ยิงกันอยู่เรื่อย แต่รู้สึกว่าเกมนี้มันจะต่างกันนะครับ ผู้เล่นในเกมเนี่ย มันมันต่างกันมาเป็นคนละขั้วเลยคือแบบ ในไอ้อะไรนะ Infestation จะไล่ยิงกันแหลกลาเลย เกมนี้จะเป็นเพื่อนกันเลยนะฮะ รู้สึกว่าทุกคนนะ friendly มาก ผมเล่นมาสักพักหนึ่งแล้วแหละ แล้วก็ได้เลิกเล่นไปแล้วเพิ่งมาอัดนะ <laughs> เอาละโหลด scene แป๊บหนึ่งโหลดซอมบี้ ragdoll ด้วย มี ragdoll ด้วย โหลด ยู ไอ แป๊บนึงฮะ อ่าอ้าวอ่ากด C เปลี่ยนเป็นมุมมองบุคคลที่สาม ตอนนี้เราอยู่ใน safe zone นะครับ ถ้าที่ผมรู้ก็คือมันจะมีที่ปิ้งย่างอยู่ นี่ร้านปิ้งย่าง เวลาเรามีเนื้อเรามาปิ้งตรงนี้ได้นะฮะ ซึ่งตอนนี้ไม่มีคนเลย ทำไมคนมันหายอันนั้นไงเจอแล้ว กดอะไรพูดวะ กดตะทีนะ Hello Hello dude
Hello, hello.
Where you come from?
Hello, go.
Where you come from? อ้าว Can you speak English? My friend.
Uh, small. Small English.
Okay, okay, okay. Where you come from? What's your name?
I'm from Russia.
Oh, okay, okay, okay.
โอ้ทักทายไปแค่นี้ก่อนนะ <laughs> มาจากประเทศอะไรไม่รู้เมื่อกี้ฟังไม่ชัดนะครับ เดี๋ยวเราจะไปกันก่อน ตอนนี้เป้าหมายเราคือ ไปที่ไอ้ฟาร์มนรกแตกเนี่ยนะฮะ วิ่งไปตามถนนไปเรื่อยๆก่อน แค่ทักทายพิมพ์เครื่องหมายคำถามทำไมเนี่ย ทักทายเฉยๆเพื่อน แต่แต่แต่ ตอนนี้ยังยังอยู่ใน safe zone อยู่เลยอ่ะ ต้องไปที่ฟาร์มนะก่อนนะ แต่แต่แต่ มีใครมาสร้างนวัตกรรมนรกแตกอะไรแถวนี้อีก จะปิดถนนทำไมอ่ะ อุ้ย โอ้ อีหยังมาดิ ใครฆ่ากู ไอ้เมื่อกี้แน่เลย โซล่าไอ้สองสามไอ้เหี้ยเอ้ย พานนี้ปิดไปเท่านี้ก่อน ปิดไปด้วยความโศกเศร้า เจอกันใน part หน้า เดี๋ยวเรามาลุ้นกันใหม่ part นี้มาลองเฉย ไอ้ทรยศ